มาครับผมวันนี้ผมจะพามาตำแตงไทยนะครับผมแตงไทยผมได้สับไว้แล้วครับผมวัตถุดิบผมก็จะมีน้ำมะขามเปียกแล้วก็พริกหัวหอม แล้วก็นี้ก็จะเป็นปลาร้าปลากระดีนะครับผมปลาร้าน้ำขาว ก่อนอื่นผมก็จะตำพริกก่อนเลยครับผม พริกผมก็จะใช้ประมาณสัก7-8 ลูกนะครับผมแล้วก็ตำลงไปครับผมพอเขาละเอียด แล้วก็ตำไปเลยครับผมพอละเอียดเสร็จปุ๊บเราก็จะใส่หัวหอมไปครับผมหัวหอมผมจะใส่ประมาณสัก3หัวนะครับ พอเราตำเข้าไปแล้วปุ๊บเขาเริ่มละเอียดปุ๊บ พอมันมาเราก็จะใส่น้ำมะขามเปียกนะครับผมก็จะตวงก็น่าจะประมาณ2ช้อนนะครับผม2ช้อนโต๊ะนะผมก็จะใส่รสดีครับผม ใส่น้ำตาลครับ ทีนี้ผมก็คนๆให้เขาค่อนข้างเข้ากันก่อนครับผม จากนั้นผมก็จะใส่น้ำปลาร้าเลยครับผม น้ำปลาร้านี่มันค่อนข้างมีรสเค็มอยู่แล้วนะครับผมเราไม่ต้องใส่น้ำปลาก็ได้ ตัวนี้ผมจะใช้น้ำปลาร้าปลากระดีนะครับผมเป็นน้ำปลาร้า น้ำขาวครับผมผมจะชอบกินเป็นพิเศษเลยครับปลากระดีนี่ จะไม่ค่อยมีรสชาติเค็มมากนะครับผมฉีกกินเป็นชิ้นได้เลยครับผมปลากระดีพวก แบบนี้คือแล้วพอเราปรุงรสเสร็จปุ๊บเราชิมเลยครับผม รสชาติใช้ได้แล้วก็ คนๆให้มันเข้ากันสักหน่อยครับผม โอเครสชาติดีแล้วครับผมจากนั้นผมก็จะใส่ แตงไทยเลยครับผมที่ผมสับไว้ เราก็ใส่ไปเลยครับผม ใส่เสร็จปุ๊บเราก็ตำครับผมให้เขาเข้ากันครับผม ครับ ตำให้เข้าถึงเครื่องเข้ากันให้ทั่วนะครับผมแล้วก็คนๆให้เขาเข้ากันนะครับ แล้วเราตำเสร็จปุ๊บเราก็ชิมรสชาติก็โอเคนะครับผม ออกมาหน้าตาก็จะเดี๋ยวประมาณนี้นะครับผม ตำไทย ตำแตงไทยนะครับผมใส่ปลาร้าครับผม เป็นตอนๆเป็นตัวๆกันเลยทีเดียวนะครับผมหน้าตาก็จะออกมาประมาณนี้ครับผมตักเสิร์ฟได้เลยครับผม ยังไงก็ฝากติดตามช่องบอยเอริติงหน่อยครับผม ก็ช่วยเป็นขวัญและกำลังใจในการทำคลิปทำช่อง ในครั้งต่อไปนะครับผมหน้าตาก็ออกมาประมาณนี้นะครับ ปลาร้าเป็นตัวๆเดี๋ยวเรามาฉีกกันครับผม ขอบคุณมากครับ